เลขหมายเลข 61 61 นะฮะที่มาของหมายเลข 61 ตัวนี้นะครับ มีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2540 นะฮะแล้วก็ถูกรัฐบาลทหารเนี่ยฉีกทิ้งไปมาเป็นรัฐธรรมนูญปี 2550 นะครับ ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 เนี่ยมีหลายมาตรามากนะครับแต่มีมาตราหนึ่งที่มีความสำคัญมากกับพี่น้องประชาชนชาวไทยในฐานะของความเป็นผู้บริโภค มีใครไม่เป็นผู้บริโภคมั่งเกิดมาเนี่ยนะฮะ มีไหมฮะใครสามารถผลิตยาสีฟันเองได้ใช้กิ่งข่อยเองได้นะยุคนี้สมัยนี้มีใครทำอะไรต่างๆได้มี
ผ่านสภาผู้แทนราษฎร ไปวุฒิสภา เมื่อวุฒิสภามีการแก้ไขสภาผู้แทนราษฎรก็ไม่เห็นด้วย เมื่อสภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็มีการตั้งกรรมาธิการร่วมนะคะขณะนี้เนี่ยผ่านกรรมาธิการร่วมเมื่อวันที่ 9 มกราคมแล้วก็พวกเราก็กังวลนะคะ ถ้าผ่านกรรมาธิการร่วมแล้วเนี่ยต้องเอาไปให้สอง คือสภาผู้แทน
วันนี้กระทรวงสาธารณสุขขึ้นค่ารักษาพยาบาล แต่บอกอย่างเดียวว่าขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่เหตุผลของการขึ้นเนี่ย เรายังไม่เห็นที่บอกว่าค่าเทคโนโลยีมันขึ้น ก็ต้องบอกว่าเอาภาษีของเราไปซื้อทางนั้นเลยอุปกรณ์ แล้วกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลในระบบกระทรวงสาธารณสุขเขาจะต้องเอากำไรทำไมฉะนั้นถ้ามีองค์กร